ดูหน้าน้องสิวไว้ฮะ น้องสิวฮะ คอโดนอะไรมาเธอ แหมงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง <laughs> กำลังเพลิดเพลิน ดูนางสิ ดูนางสิ โอ้โหท่านอนมึงนี่แบบ ฟิลมาก <laughs> ดูมัน ดูมัน คงเพลิดเพลินกับการดูคลิปโป๊นะ ดูมันนอนดูคลิปโป๊อะ คิดดูอย่างนั้นน่ะ เอ้าเหรอ โอ้ย ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ โอ้โห นี่กำลังเริ่มต้นเลย กำลังจะนั่นละ กำลังคุยกัน มันเป็นหนังโป๊อะที่มันดูอะ โอ้โห ดูหน้าก็รู้หน้ามันหื่นแค่ไหน ดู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  ดูหน้ามันหื่นไหม หื่นหน้าหน้ามันนะหือ ดูดูดูคอมัน คอไปโดนอะไรมาอีดอก แหม ดูดูทำเป็นดูทำเป็นดูกล้วย โอ้โห ชอบกล้วยอะดิกูว่าแล้วดูหนังโป๊นะ วันวันไม่ทำอะไรไอ้เนี่ย ดูแต่หนังโป๊นะ อื้อหือ เดี๋ยวรอบหน้ากูจะให้มึงดู